ค่ะ เราเก่งกว่ากามเทพที่สุดเลยเพราะฉะนั้นเราเป็นคิวปิดยกกำลังสอง นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อีลอสอีลอสคือทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่หลายท่านเคยมาหลายท่านยังไม่เคยมาแต่ถ้ามาแล้วขอให้มาอีก มาแล้วบอกเพื่อนต่อทำให้อีลอสเนี่ย worldwide ตลอดชีวิตจากวันนี้สู่ในวงการของสาวหน้าเกย์ในชั้นนำเมืองไทยซึ่งวันนี้พี่ดีใจมากนะครับที่จะมีการทำพิธีเปิดที่นี่ในวันนี้นะครับอดเสียไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันพอสมควร
เยอะมากด้วยค่ะ
กลับไปบ้างก็มีแล้วที่อยู่ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอดเสียไม่ได้ยังไงต้องขอเรียนเชิญด้วยตัวเองดีไหมฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ
คนนี้เป็นแรงบันดาลใจมากเขาบอกว่าอดีตเขาบอกว่าคือตะเภาแก้วกับตะเภาทอง เขาบอกว่ามีอีลอสก็มาจากฟาลอสเขาบอกใครเชิญคนนี้ออกงานได้เนี่ยถือว่าขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
ค่ะเพราะไม่เคยออกงานที่ไหนเลยนะคะ
นะขอเชิญคุณลอสคุณนุฟารอสคนแรกนะคะ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญนะคะ ยังไงมามาตัดริบบิ้นเป็นเพื่อนคุณเนนี่หน่อยอีลอสนะคะให้สัญญาว่าจะไม่เปิดอีอย่างอื่นแล้วนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้เป็นเพื่อนรักร่วมน้ำสาบานกันมาบินตรงมาสู่ภูเก็ตจากภูเก็ตนะเจ้าแม่ภูเก็ตคุณแตงโมค่ะเพื่อนสนิทรักมากค่ะ
เรียนเชิญคุณแตงโมจากป่าตองค่ะ
ไปไหนไปด้วยกันตลอดนะฮะ แล้วก็ คุณส่วนที่น่ารักที่สุดนะฮะเป็นผู้ที่ทำให้รัชดาซอยแปดของเราเนี่ยสำเร็จทุกวันนี้ชวนพี่เขาไปทำจนรวยเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่ง <laughs> นิดหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าหนึ่งวันนะถ้าสามสิบวันก็สามสิบนิดจะเชิญคุณเปานิดหนึ่งค่ะ พี่ป๋อด้วยค่ะพี่ป๋อด้วยนะคะ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญคุณป๋อด้วยค่ะ
แล้วก็ อยู่ซอยเดียวกันกับฮอลลีวูดอดไม่ได้ค่ะเจ้าแม่ฮอลลีวูดเชิญค่ะเชิญค่ะอยู่รัชดาซอยแปดเหมือนกันค่ะนะครับคนนี้ก็เป็นคนที่มีอะไรหลายหลายอย่างที่คนอื่นค่อยมีค่ะคือมีตังค์ค่ะ <laughs> ที่หลายๆคนอื่นไม่ค่อยมีคือมีตังค์ไงคะนะครับแล้วมีใครอีกไหมเอ่ยยังไง คุณแสบอยู่ไหนไหมคะ อยู่ไหมคะ
พี่ออสพี่ออสพี่ออสว่ะเขาเปิดไฟตรงนี้ได้ปะ
คุณมนอยู่ไหมคะ
นะ
เรียนเชิญค่ะ
จริงๆดูแล้วคุณมนเนี่ยคล้ายๆคิวคล้ายๆคิวปิดเหมือนกันนะ
เรียนเชิญค่ะ คนนี้สวยสุดค่ะเวที
คุณมนค่ะเชิญค่ะนี่คุณแสบคุณแสบน้องหนูที่รักนะคะแล้วก็มีใครอีกเอ่ย เรียกไม่ไหวค่ะ แต่ทำไม่ได้เหมือนเป็นพี่เบิร์ดนะออกคอนเสิร์ตนะ นะคะยังไงใครอยากจะเชิญคุณซันอยู่ไหมคะคุณซัน คุณซันอยู่ไหนคะ
มีไหมคะ
นะคะ โอเคยังไงเดี๋ยวก็พอสมควรนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะฮะ กรรไกรทองคำกรรไกรอันนี้จะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองจากวันนี้ถึงวันนี้เราจะนำกรรไกรนี้ขึ้นหิ้งนะคะแล้วแหมคุณปามาพอดีเลย
ฟิเนเล่ค่ะ
คุณปานี่ก็มีละ
ฟิเนเล่นะคะ
คุณปานี่เป็นอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนไม่มีเหมือนกันคือมีตังค์ค่ะ นะคะอารับมารับบนเวทีรับก่อนนะคะคุณปานี่ Wedding Studio คุณอยู่ที่เหม่งสายเสื้อผ้าทุกอย่างสวยหมดนะคะแต่ชื่อคุณตา
ค่ะ
แล้วมีใครอีกไหมคะมีใครอีกไหมคะหมดแล้วกันนะคะโอเค
เชิญค่ะ หนูว่าท่าทางจะเต็มแล้วนะคะ
พอสมควรนะคะเอาล่ะวันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะตัดที่นี่หมายความถึงว่าเรากำลังจะเปิดอีลอสหรือ
เรื่องงามยามดีแล้วนะคะ
มันมืดเปิดไฟตรงนี้ได้ปะ
คิวปิดกามเทพแห่งความรักอย่าลืมนะครับ
มืด มืดไป
ใครจะมามีความรัก ต้องไปถึงวงเวียนพิคาดิลี่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแต่ที่นี่คุณมาด้วยราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาทนั้นนะฮะคุณก็สามารถที่จะมีความรักความใคร่กันชนิดรุนแรงไม่ต้องไปพอดรักกันถึงวงเวียนอีลอสที่กรุงลอนดอนให้เสียค่าเรือบินแพงๆนะคะที่นี่เรามอบความรักทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่นี่เพียงแต่คุณมาเอาความรักจากเราไปที่นี่เท่านั้นเองเราขอเท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สามสองหนึ่งขอได้ปรบมือด้วยค่ะ และแล้วอีลอสซาวน่าก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะโดยคุณเดนนี่เดอะเบสที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ
ค่ะคุณแอนนี่บอกว่าวันนี้จะแจกอะไรคะมีของแจกเพียบเลยใช่ไหมคะ
วันนี้เรามีของแจกมากมายไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นถุงยางจากสปอนเซอร์ฟรีนะคะ
แล้วก็มี วี ซี ดี
มี วี ซีดีใช่เป็นนิยายรักวัยรุ่นเรนโบว์บอยพร้อม
มาแจก มี
วี ซี ดี หกชุดนะคะ
แจกก่อนดีไหมคะแล้วก็มีรูปภาพต่างๆ
และก็จะมีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาจุดด่างดำให้ลดเลือนริ้วรอยภายใน สิบสี่ วันหรือ สี่ สัปดาห์คือโค โคเซยองเป็นเครื่องสำอางโคเซยองนะคะ
ค่ะ ใครอยากได้อะไรเดินมาหน้าเวทีเลยนะคะเดี๋ยววันนี้คุณแอนนี่แจกเลยค่ะเครื่องสำอาง
และก็ ลุงแม็ก ดอท คอม ด้วยนะคะ เอ่ออันนี้จะเป็นของเอ่อโคเซยองนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เอ่อทำลายเอ่อเป็นรักษาฝ้าและจุดด่างดำค่ะ
ค่ะตอนนี้ใครอยากได้ของชำร่วยเชิญนะคะ
ใครอยากได้ปฏิทินนะคะเชิญได้เลยนะคะ
เชิญหน้าเวทีเลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ ถึงจะใส่กางเกงในก็ไม่ต้องอายที่นี่สาวนะณที่นี้ค่ะขอบคุณนะคะ ไทยแลนด์บิวตี้ ดอท คอม ค่ะขอบคุณ Active นะคะที่มาถ่ายรูปคืนนี้ขอบคุณ about c ดอท เน็ต และขอบคุณลุงแม็ก ดอท คอม ขอบคุณหนังสือแม็กแมกกาซีนด้วยนะคะที่มาในค่ำคืนนี้ค่ะสำหรับสื่อที่เหลือมีอะไรอีกไหมคะขอบคุณยางแฟร์ค่ะอุ้ยดิฉันเจอแล้วด้านหลังนะคะ โคเซยอนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ลบเลือนริ้วรอยจุดด่างดำฝ้านะคะแล้วก็เดอะบีกรุ๊ปนะคะทั้งหมดมีสาขาเยอะแยะมากมายเลยเดอะบีรีสอร์ทซอยหน้าคลองตันค่ะเก้าสิบเก้าบาทเปิดถึงหกโมงเช้านะคะรัชดาซอยแปดค่ะเปิดถึงตีห้าทุกค่ำคืนเลยโปรโมชั่นเรื่องเล่าโทรสอบถามได้ตามเบอร์นี้นะคะและก็เดอะบีขอนแก่นซาวน่าค่ะเดอะบีเรสซิเดนต์นะคะคืนละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นกระเดะจังค่ะ อยู่ที่ชั้นเจ็ดตึกเดอะบีชพี่ชัยมีอะไรให้หนูประกาศไหมคะ ไม่มีค่ะ แล้วฝากด้วย สำหรับ ที่นี่นะคะ มีลูกค้าเยอะแยะมากมายทุกค่ำคืนอยากดูอะไรดีๆอยากดูชั้นต่อไปเรื่อยๆอยากศึกษาก่อนก็เชิญได้เลยนะคะ นายแบบคนพร้อมเลยอย่าพูดมากค่ะ เรียบร้อยแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับนายแบบชุดสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ เปิดเพลงดังๆเลิศๆค่ะ ไม่ต้องเดินเร็วนะคะไม่ใช่ดิฉันจะไม่จ่ายตังค์เพราะดิฉันเป็นคนจ่ายตังค์ยินดีต้อนรับน้องม่อนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ปลาด้วยสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ ถ่ายรูปสวยๆให้เราขอขอบคุณนะคะ ไทยแลนด์บิวตี้ ดอท คอม ค่ะ about g dot net ค่ะ ลุง dot com Axis หนังสือเล่มใหม่ของชาวลุงค่ะ Mac Magazine เราน่าจะได้ดู ท่านที่สี่มาแล้ว คนนี้ดิฉันจองนะคะ คุณแม่จองคนไหนคะอุ๊ย คุณแม่บอกว่าคุณแม่จะขยิบตาทุกคนเลย ยินดีต้อนรับพี่เจนด้วยนะคะอยากได้น้ำหอมดีๆเลิศๆลดเปอร์เซ็นต์แบบเป๊ะๆเป๊ะๆแน่นๆเนาะ เนาะทุกคนก็ทำงานอยู่ ยินดีต้อนรับพี่เจนด้วยนะคะอยากได้น้ำหอมดีๆเป๊ะๆเดี๋ยวดิฉันจะเชิญมาให้ดูโฉมหน้าอันน่ารักและหล่อๆค่ะ ทุกอย่างมีหมด อ้าว เห็นไหม ไม่ต้องกลัวค่ะเรามีไฟด้านล่างอยากดูอะไรในแบบในแบบเชิญจัดการได้เลยค่ะ คืออยู่ตรงนู้นเห็นไม่ชัดนะคะขอมาอยู่หน้าเวทีได้ไหมคะ
ในแบบขาขึ้นมาอีกรอบนึงเลยค่ะในแบบขาขึ้นมาอีกรอบนึงเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ